Achtung! Zug fährt durch. Bitte Vorsicht! Kinderwagen und andere Gegenstände festhalten. Zug fährt Bahnsteig drei.
Oh gut.
นั่งรถไฟละ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
ครับ
กลับบ้านกันค่ะ
Ich glaube, Sie müssen zur Seite wischen.
Da gehen meine Tickets, da wirklich.
เมื่อกี้เข้ามาตรวจตั๋ว นานๆจะโดนตรวจทีนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่ดึกแล้วนะคะ ก็เลยได้แบบมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเรียกแบบว่าขอดูตั๋วหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีคนแบบว่า ลอยขึ้นแบบบ่มีตั๋วก็มีนะคะ เออ